ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาติดตามดูการปฏิบัติประจำวันของกำลังพล กองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2 ในค่ายพักฐานไทย ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค Covid-19 กันครับ เมื่อกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2 ได้เดินทางเข้าที่ตั้งณค่ายที่พักฐานไทย เมืองจูบาประเทศสาธารณรัฐเซาท์ซูดานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่ากำลังพลทั้งหมดต้องตกอยู่ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรค Covid-19 เนื่องจากในพื้นที่ดังกล่าวยังคงมีการแพร่ระบาดของโรค Covid-19 ดังนั้นจึงต้องปฏิบัติตามมาตรการพิทักษ์พลของกองทัพบก ร่วมกับแนวทางการป้องกันโรค Covid-19 จากฝ่ายการแพทย์ประจำภารกิจของสหประชาชาติ และนโยบายการป้องกันโรค Covid-19 ของผู้บังคับกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2 ด้วยเหตุนี้เรามาดูกันว่าในแต่ละวันกำลังพลของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2 ต้องปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดไว้ภายในค่ายที่พักทหารไทยอย่างไรบ้าง การปฏิบัติประจำวันของกำลังพลทุกนายตามลำดับห้วงเวลาดังนี้ เริ่มตั้งแต่เวลา 5:30 น.สัญญาณปลุกเพื่อลุกขึ้นปฏิบัติภารกิจส่วนตัว ออกกำลังกาย รับประทานอาหารเช้า ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายประจำวัน รวมแถวและรับฟังคำชี้แจงประจำวัน ปฏิบัติภารกิจภายในค่ายที่พัก เพื่อเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจตามที่ได้รับมอบหมายของแต่ละส่วนงาน รับประทานอาหารกลางวัน พักผ่อน ปฏิบัติภารกิจประจำวัน ออกกำลังกาย รับประทานอาหารเย็น ปฏิบัติภารกิจส่วนตัว และสัญญาณเตือนให้พักผ่อนในเวลา 21:30 น.การปฏิบัติภารกิจในแต่ละวันและแต่ละอย่างนั้น ผู้บังคับกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2 และฝ่ายอำนวยการที่เกี่ยวข้อง ได้เน้นย้ำให้กำลังพลของกองร้อยทุกนาย ปฏิบัติตามมาตรการที่กล่าวข้างต้นอย่างเคร่งครัด โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้กำลังพลของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2 ทั้ง 273 นาย ได้กลับสู่อ้อมกอดอันอบอุ่นของครอบครัว ด้วยความปลอดภัยจากโรคโควิด-19 หลังจากจบภารกิจนี้
ฝั่งขวาเป็นชุมชนนะครับ ใช้ความเร็วระมัดระวังด้วยครับ